สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พามาชมสมุนไพรขมิ้นต้น ขมิ้นต้น เป็นไม้พุ่มไม้ต้นขนาดเล็กนะครับ ขมิ้นต้นครับกำลังออกดอกครับ นี่คือดอกตุ่มของเขานะครับ ดอกบานจะมีสีเหลืองสวยงามครับ สมุนไพรขมิ้นต้น หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า mahonia หรือต้น โอเรนเกรป ลักษณะต้นเปลือกต้นของเขานะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ขมิ้นต้นเป็นสมุนไพรที่มีดอกสวยงาม มีลักษณะใบสวยงาม และก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ในประเทศอังกฤษครับ ลักษณะต้นของเขาครับ เปลือกสีนวลนะครับ แตกเป็นร่องครับ นี่คือกำลังตัดแต่งกิ่งของเขานะครับ เขาเป็นพืชถิ่นไทย พม่า ลาว จีนตอนใต้นะครับ ขมิ้นต้น หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า mahonia เป็นสมุนไพรดอกสวยที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ลักษณะใบของเขาครับ ใบ ขอบใบมีหนามนะครับ แต่ลักษณะสวยงามครับ ดอกบานจะมีสีเหลืองสวยงามนะครับ เต็มซอยอดนะครับ นี่คือดอกตุ่มของเขาครับ นี่คือซอกผลของเขาที่ทิ้งเขาทิ้งผลของเขาเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วครับกำลังเริ่มออกดอกใหม่นะครับ ลักษณะใบของเขาเป็นก้านนะครับ ลักษณะเปลือกต้นของเขาครับ แตกเป็นร่องนะครับ เปลือกต้นมีสีเหลืองสวยงามนะครับ ขมิ้นต้น เปลือกของเขาครับ สีเหลืองสวยงามครับ ขมิ้นต้น เนื้อไม้เหลืองสวยงามนะครับ เขามีสรรพคุณนะครับ สรรพคุณของต้นขมิ้นต้น รากเป็นยาช่วยเจริญอาหาร เป็นยาแก้ไข ใส่ได้ทั้งเปลือกต้นของเขานะครับ เปลือกต้นและแก่นครับ เป็นยาแก้ไขดำแดง แก้ท้องเสีย เป็นยาช่วยเจริญอาหาร เป็นยาแก้ท้องร่วงท้องเสียนะครับ เนื้อไม้ของเขานะครับ สีเหลืองสวยงามครับ ขมิ้นต้นครับ คลิปนี้ก็พามาชมสมุนไพรขมิ้นต้น สมุนไพรที่มีดอกสวยนะครับ นิยมปลูกกันเป็นไม้ประดับนะครับ นี่ผมถ่ายอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ ต้นนี้อายุประมาณ สามสิบ ปีได้นะครับ เป็นผลไม้ที่ เป็นสมุนไพรที่มีเนื้อไม้เหลืองสวยงามนะครับ ขมิ้นต้นครับ ดูเนื้อของเขาครับ สีเหลืองนะครับ ครับ คลิปนี้พามาชม สมุนไพรขมิ้นต้น คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ